Seles My Matte Lipstick สีที่ชิชาจะมารีวิววันนี้ สี R01 Love Letter ค่ะ
วันนี้เราแอบมีแบบว่าเมคอัพลิปสติกที่จะมาแนะนำอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้สีเนียนกริบมากค่ะ เป็นลิปสติกเนื้อ matte ที่เรียกว่าติดทนนานแล้วที่สำคัญนะคะ ไม่ตกร่องแล้วก็ไม่เป็นขุยด้วย และนิชาก็แต่งหน้าแล้วเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกนะ เดี๋ยวเราจะมาลองกันเลย เฮ้ย สวยทุกคน เฮ้ย สีสวย เป็นแบบสีเนื้อเขาเนียนอยู่นะ สวยอะ ชอบ เฮ้ย มันดี เนื้อมันคือแบบว่าเนียนติดไปกับปากเลยโอเค แล้วเดี๋ยวเราก็จะพร้อมสวยออกไปข้างนอกแล้วนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ เบอร์ 01 ที่ชิชาใช้นะ Love Letter ฝากไว้ด้วย ไปตำกันทุกคน